สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี นะคะ เช้าบ่าย วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ ทุกคนทุกคนค่ะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้นะคะ คือการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าแยกรอบบ่ายนะคะทุกท่านขาแต่ว่าถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้สำหรับสายวิ่งสายรูด ให้ท่านตามเลขเด่นประจำวันได้เลยนะคะเลขเด่นประจำวันท่านจะนำไปใช้วิ่งรูดได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้อง ทุกท่านค่ะคู่ที่ใจจับให้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่น รอบเช้ารอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวัน มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะ ทุกคนเรามาดูวันที่หนึ่งนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดวันที่หนึ่งหลุดนะคะ พี่น้องขาไม่ค่อยเข้านะคะ ทุกคนสังเกตดูฮั่งเส็งเด้อพี่น้องฮั่งเส็ง วี ไอ พี นะคะเวลาเข้าเข้าหนักบนหนักล่างเข้าเยอะมากนะคะ ทุกคนเวลาหลุดหลุดหมดพี่น้อง เด่นรอบเช้าเจให้เจ็ดและหกนะคะ มาเก้าสามหกห้าเก้าเด่นมาหกนะคะ คู่สามหกหกสามเจไม่ได้จับให้มาเข้าห้าของรอบบ่ายเนาะพี่น้อง เลขเด่นประจำวันห้ามาไหมรอบเช้ามานะคะ รอบบ่ายจะให้สี่และห้าหลุดมาหกศูนย์เก้าหนึ่งสองหลุดค่ะพี่น้อง เลขเด่นประจำวันมาไหมห้อยศูนย์นะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ เอาเอาไปต่อรุ่นต่อพี่น้อง ช่วงไหนที่หลุดพี่น้องก็หยุดพักผ่อนก่อนตามเลขเด่นประจำวันก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่ดวงของแต่ละคนนำเด้อพี่น้อง เรามาต่อนะคะ วันที่สองจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าใจได้อยู่ที่หกและห้า เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะหกสี่ หกเจ็ด หกหก หกหนึ่ง หกสาม หกเก้า ห้าหก ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเก้า เด่นแล้วบ่ายอยู่ที่สี่และเจ็ด สี่ค่ะทุกท่าน สี่หก สี่ห้า สี่หนึ่ง สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่สอง เจ็ดนะคะ เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้านะคะทุกท่านประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ หกห้าสี่เจ็ดหกสี่หกเจ็ด ห้าหกห้าสี่ห้าเจ็ด สี่กับเจ็ดรอบบ่ายสี่หกสี่ห้าเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดห้านะคะทุกท่าน นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกท่าน มาดูนะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่หกและห้าเด่นประจำวัน โอ้จะให้ลืมให้เลขเด่นประจำวันนะพี่น้องเลขเด่นประจำวันอยู่ที่หกและหนึ่งเบิ้ลประจำวันคือหก หกกับหนึ่ง หนึ่งนะคะ หกกับหนึ่งนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคนมาดูค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่หกและห้าเด่นประจำวันอยู่ที่หกและหนึ่งเป็นหกหกหกหนึ่งติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันห้านะคะห้าหกห้าหนึ่งติดคู่ตัวเด่นห้าหกหกห้า สี่กับเจ็ดรอบบ่ายและหกกับหนึ่งเด่นประจำวันเป็นสี่หกสี่หนึ่งติดคู่ตัวเด่นสี่หกหกสี่นะคะเจ็ดค่ะเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งติดคู่ตัวเด่นเจ็ดหกหกเจ็ดเนาะพี่น้อง ประมาณนี้ค่ะพี่น้องสำหรับคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นนะคะทุกคนที่ใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ก็ แล้วแต่ เอฟ ซี ทุกท่านจะพิจารณาชอบนะคะทุกท่านใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้แล้วนะคะพี่น้องคะหรือว่า เอฟ ซี ท่านไหนอยากจะสามารถจับใหม่มีตัวเลขในใจก็จับใหม่ได้เลยนะคะพี่น้องแล้วแต่ความมักความชอบเด้อพี่น้องเด้อ คนเฮากับมักบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะดวงคนเฮากับบ่คือกันนำนะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางฮั่งเส็ง วี ไอ พี นะคะวันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โชคโชคมันมันสุขทุกคนพี่น้องสวัสดีค่ะ